มีเรทบอลทุกลีกเรทมวยทุกคู่ ทุกสนาม พิเศษสุดๆ กับเกมการแข่งขันทายผลมวยไทยออนไลน์ เก็บคะแนนสะสม สุดยอดเซียนประจำเดือน ชิงของรางวัล คลิกเลยกับ ดับเบิลยู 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 ดอท muaythai ออนไลน์ ดอท ซี ดอท ที เอช สอบถามโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 ห้า ถึง เจ็ด
ครับเข้าช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ท้ายรายการวันนี้เรามาดูเรื่องของคู่มวยศึกแสงสว่างพันปลาโดยเสียติ่งนะครับ ก็รายการมวยดีเวทีราชดำเนินก็ติ่งเขาร่วมรายการอยู่กับผมนะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับโปรโมเตอร์ท่านนี้นะฮะสักวันหนึ่งกิน
ครับ
เชิญเขามาทำรายการตรงนี้มาพูดมาคุยกับ เพื่อนสมาชิกของเราที่นี่
อ๋อครับเป็นเกียรตินะเป็นเกียรติเป็นเกียรติเอ่อของเราเปิดกว้างครับพี่แก้ว
ดีไหม เป็นเกียรติ ครับ
ผมอยากจะบอกกราบเรียนกับพี่แก้วอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็กราบเรียนกับแฟนๆรายการอย่างนี้นะครับว่ามวยไทยออนไลน์ ขอให้ติดต่อผ่านพี่แก้วหรือผ่านผม
ครับ
ใครก็ได้ครับ
ครับ
ที่อยากจะร้องทุกข์ที่อยากจะมาพูดมาคุยหรือเป็นกรรมการก็ได้
คือเราพร้อม เราพร้อมใช่ไหม
ทุกๆคนนะครับพี่แก้ว
ครับครับ
ขอให้อยู่ในวงการมวย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรรมการไม่ว่าจะเป็นนักมวยไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าสรุปแล้วของเราเนี่ยคล้ายๆรายการสรยุทธ์ถูกไหมครับพี่แก้ว
เด็กขายเร็วยังมาได้
ได้ฮะ
โอ้โห รับรับกว้างจริงนะ
เปิดกว้างครับกว้างก็เขาเรียกว่าของเรานี่มันมันมันทำเป็นแบบรูปแบบของสื่อครับพี่แก้ว
ครับ
ก็คล้ายๆกับว่าสมมุติว่าพี่แก้วโดนเราเอารัดเอา
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องโปรโมเตอร์เกี่ยวกับเรื่องจัดรายการเกี่ยวกับเรื่อง ไตรมาส เกี่ยวกับเรื่อง พี่แก้วโดน อาจจะหัวหน้าคณะชกแล้วไม่ได้สตุ้งสตัง
คือมาร้องทุกข์ตรงนี้ได้
ได้เลยครับที่นี่เปิดกว้าง
พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ
เปิดกว้างเปิดกว้างแล้วก็จะกระจายข่าว
ครับ
แล้วก็จะสัมภาษณ์
ครับ
ตกการตรงไปตรงมาครับพี่แก้วครับผม
ครับ เอามาดูศึกแสงสว่างพันปลาวันนี้นะฮะคู่แรกวันนี้ค่าดูสองร้อยสามสิบบาทนะครับ
ครับ
แรกก็เป็นทองอขำอินนะฮะกับวันเด็ดชอพินราชคู่นี้พิกัดน้ำหนักกันไว้น้ำหนักในนะครับสี่สิบกิโลนะนะและกินไปแล้วหกปอนด์นะครับ
ครับ ครับ
ตะเพียนทองกับวันพินพบกันมาครั้ง ประเพียนทองแต่กับ นะครับ
ครับ
วันนี้ประเจอกันใหม่ผมว่าถ้าต่อยไซส์เดิมนะต่อยรูปแบบเดิมผมว่าวันพเด็จน่าจะแก้มือได้ให้วันพเด็จนะครับ
ครับ
คุณจิ้นระยะนี้ผมอยากจะบอกให้บรรดาสมาชิกของเราทราบนะฮะว่าเกมการตัดสินของลุมพินีระยะนี้กรรมการระวังมากนะฮะครั้งที่ผ่านมาอาจารย์ขวัญกับอีกท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะฮะ
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะถูกพักนะฮะถูกพักไปแล้วนะครับเพราะว่า มวยคู่แปดนะครับปรากฏว่าครบยกแล้วเนี่ยไอ้เจ้าอะไร อะไรนะของตูปสมานนะฮะไอ้อะไรปราบอะไรเพชรปราบหรืออะไรอะ
เขาเรียกว่าคู่แปดเป็นคู่ปิดท้ายของรายการศึกแชมเปี้ยนลุมพินีเกิดไกล
ไก่ย่างห้าดาว ถูกต้อง
ครับผม
ก็คู่นั้นนะฮะ
มีเหตุการณ์อะไรฮะ
ก็ปรากฏว่าครบยกแล้วเนี่ย ตรงข้ามเป็นต่อประมาณ หกเจ็ดสิบหนึ่งหรือไงเนี่ยฮะกรรมการให้ ก็ผู้บริหารกล้านะเขากล้าตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าระยะนี้ชนะต้องเป็นชนะนะผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ คู่นี้ผมให้วันประเด็จนะน่าจะดีกว่าตะเพียนทองมีความเห็นไหมฮะ
คู่นี้ไม่มีความเห็นครับพี่แก้วเพราะว่าไม่เคยผ่านตาผมครับครับ
ครับ ครับแล้วเลทก็ไม่เปิดใช่ไหมฮะ
คู่นี้เลทยังไม่เปิดครับพี่แก้ว
ครับ มาป้อมเพชรเอราวัณนะครับกับวีรชาติโชโคยุฮะอิสุสุ
ครับ
มวยคู่นี้พิกัดน้ำหนักกันไว้สี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ป้อมเพชรเนี่ยฟอร์มดีนะช่วงหลังนี่ชนะมาตลอดติดต่อกันหลายไฟเลยนะแล้วเหนียวนะการยืนระยะดีค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ ส่วนวีรชาติวีรชาติในทีมของผู้จัดซ้อมอยู่กับเสียชาญโชโคยุฮะอิสุสุนะครับ
ครับ
เคยไปที่ค่ายมาโอ้โหทำค่ายใหญ่โตมากนะไอ้เจ้าคุณเสียชาญเนี่ยนะครับวีรชาติอยู่กับเขาเป็นเด็กใต้นะครับฟอร์มการชกเนี่ยถามว่าดีไหมถ้ามาเทียบฟอร์มตอนนี้ผมว่าป้อมเพชรฟอร์มดีกว่าผมให้ป้อมเพชรเลยเปิดไหมครับ
คู่นี้เลทเปิดไม่เหรอครับพี่แก้วขออภัยนิดหนึ่งเลทเลท
ครับ
เลทคู่นี้
ไม่น่าจะเปิดนะผมว่า
เดี๋ยวนะฮะมีฮะพี่แก้ว
มีไหม
เอ่อคู่นี้ยังไม่เปิดอีกฮะพี่แก้ว
ไม่เปิดใช่ไหม
เขาเปิดคู่เลิศนิมิตครับพี่แก้ว
อ้าวมาถึงเลิกนิมิตสิทธิ์จากกุ้งกับหนุ่มตรังน้อยสอสามชัยนะครับ
ครับ
พิกัดน้ำหนักกันไว้สี่สิบกิโล เลิศนิมิตนี่เหนียวนะฮะเป็นมวยเข่านะครับแต่ช่วงหลังรู้สึกว่าจะแพ้บ่อยมากนะสามสี่ไฟติดต่อกันแพ้ตลอดนะครับ ไอ้เจ้าหนุ่มตรังสอสามชัยเป็นมวยรูปร่างสูงนะเป็นมวยรูปร่างสูงเป็นมวยจังหวะเตะแรงต่อยแรงเป็นมวยสูงที่อาวุธเยอะนะฮะ คุณนี่มาเปรียบเทียบแล้ววงในเนี่ยอยู่ที่ เลิศนิมิตแต่ถ้าวงนอกผมเชื่อว่าหนุ่มตรังน้อยดีกว่านะครับเปรียบเทียบแล้วนะครับผมว่ารูปร่างช่วงชกหนุ่มตรังน้อยได้เปรียบและอาวุธเยอะกว่าเลิศนิมิตผมให้หนุ่มตรังน้อยครับ
คู่นี้เลทเปิดที่หนุ่มตังน้อยครับพี่แก้ว
เสมอหนุ่มตรังน้อย
เสมอเสมอครับ
ครับ ต่อมาตะกรุดทองออ้วนสุวรรณกับสุมาอี้อสอจิรวรรณนะครับ ตะกรุดทอง กับสุมาอี้ ตะกรุดทองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะสุมาอี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับตะกรุดทองต่อน้ำหนักนะวันนี้รู้สึกจะต่อให้สุมาอี้นะ ตะกรุดทองนี่กระดูกแข็งโป๊กเป๊กเลยอ่ะต่อยมานานแล้วเป็นมวยจุ้ยเตะขวาต่อยขวาแรงอาวุธค่อนข้างเยอะแล้วก็กระดูกดีนะครับส่วนสุมาอี้สุมาอี้แม่ผมดูแล้วมันค่อนข้างจะอ่อนแอนนะและฟอร์มระยะหลังก็ ไม่ work เท่าไหร่ครั้งสุดท้ายรู้สึกจะแพ้เจ้าสองคมซึ่งสองคมเพิ่งกลับมานะครับก็มาชนะไอ้เจ้าอาสุมาอี้นี่แหละนะครับวันนี้ผมดูกระดูกการผ่านมวยของตะกรุดทองนะครับดีกว่าสุมาอี้ผมให้ตะกรุดทองครับ
เลทเปิดอยู่ที่ ตะกรุดทองห้าสี่ครับพี่แก้ว
ห้าสี่ต่อนะฮะ
ครับผม
แล้วมาเทพนิมิตสิทธิ์มนชัยนะครับช่าง พิกัดน้ำหนักกันไว้หนึ่งร้อยสิบเก้านะฮะ เทพนิมิตมาหนึ่งร้อยสิบเก้าสองคมเดิมทีเนี่ยจะชกกับสุมาอี้สลับมาชกกับเทพนิมิตนะครับก็พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองมวยคู่นี้เทพนิมิตต่อน้ำหนักให้ ไอ้เจ้าสองคม สองปอนด์นะฮะ
สองคมนี้ชื่อเก่าชื่ออะไรครับพี่แก้ว
สองคมวสังประภัย สอง
สองคม
หายไปนาน หยุดไปนานพอสมควรเลยนะเดิมทีก็ชกโอ้ยเขาชกเนี่ยพูดถึงเกรดมวยเขาก็ชกมีระดับเลยนะชกระดับไอ้เจ้าอะไรอ่ะไอ้เจ้าอะไรนะเดี๋ยวก่อนครั้งหลังสุดเนี่ยมาชนะไอ้สุมาอี้ก่อนหน้านั้นก็รู้สึกจะแพ้นกนพชัยเกียรติพัฒนพันธ์นะครับ
อ๋อครับผม
ก็พวกระดับ สาม เอ นะ
ครับผม
เคยต่อยกับ สาม เอ มาแล้วนะ
อ๋อเขาเรียกว่าผ่านมวยดีๆมาเยอะ
ผ่านมวยดีมาเยอะเลยนะแต่ช่วงหลังเนี่ยนะครับเขาหายไปสภาพร่างกายก่อนหายไม่ค่อยดีนะครับกลับมาหายใจไว้ไฟผมยังดูว่าร่างกายไม่เท่าไหร่นะ
ครับผมครับ ครับ ครับ
วันนี้มาเจอกับเทพนิมิตเทพนิมิตนี่ประเภทเรียกว่า พวกบอยยันเหมือนกันนะ
เหนียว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 
เหนียวอาวุธหนักแรงทุกลูก
เขาเรียกว่าเตะขาต่อยหมัด
ถูกต้อง
ครับผม
วันนี้ถ้าสภาพสังคมไม่ดีจริงผมว่าอาจจะไม่ครบยกนะผมให้เทพนิมิตนะครับวันนี้ดีกว่าสองคม
ครับ
เลท
เลทเปิดอยู่ที่สองคม ไอ้เลทเปิดอยู่ที่เทพนิมิตครับขออภัยเลทเปิดอยู่เทพอ่าเทพนิมิต
ราคา
สามสองครับพี่แก้ว
สามสองนะฮะ
ครับผมครับ
ชาติชัยน้อยสอประสบโชคกับนนทกิจตอหมอศรีนะครับคู่นี้พิกัดน้ำหนักกันไว้ห้าสิบเก้ากิโลนะฮะ ชาติชัยน้อยเป็นมวยในรายการนะครับเดิมทีชาติชัยน้อยเนี่ยนะครับจะชกกับ ชาติชัยน้อยจะชกกับขวัญข้าวปรากฏว่าเขาสลับขวัญข้าวไปชกกับแก้วกังวานนะฮะ ชาติชัยน้อยนี่เหนียวนะครับเป็นมวยเข่านะฮะส่วนนนทกิจนี่ฝีมือดีแต่นนทกิจก็ฟอร์มสับปรับไม่แน่นอนนะวันนี้นะครับถ้าเป็นฝีมือนะอาวุธครบเครื่องอยู่ที่นนทกิจแต่ชาติชายน้อยการยืนระยะดีผมคิดว่าท้ายปลายแล้วชาติชายน้อยน่าจะดีกว่านนทกิจ ราคาเลทครับ
สามสองครับอยู่ที่ชาติชายน้อยครับพี่แก้ว
ชาติชายน้อยต่อสามสองนะครับ
ครับ
มาถึงคู่นำรายการเป็นแก้วกังวานไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับกับขวัญข้าวมรัตนบัณฑิตนะฮะ แก้วกังวานนี่เป็นแชมป์มวยรอบใช่ไหม
ครับ
ช่วงนี้สดเหลือเกินแต่มีอยู่ไฟหนึ่งที่แก้วกังวานน่ะยังอยู่มวยรอบแล้วมาต่อยที่ลุมพินีวันนั้นแพ้สองคม
แพ้น็อกสองคม
แพ้น็อกสองคมใช่ไหม
สอสุริยันโยธิน
ถูกต้องครับแต่วันนี้นะครับและระยะนี้นะฮะเขาเปลี่ยนสีเสื้อมาอยู่กับ ดรพงศ์
ไก่ย่างห้าดาว
ถูกต้องฮะแล้วก็
การันตี
ซ้อมอยู่กับเพชรยินดีอะคาเดมี่
ครับ
มีน้องโบ๊ทคอยดูแลการฟิตซ้อมนะครับแก้วกังวานวันนี้นะฮะผมเชื่อว่าสดร่างกายดีส่วนขวัญข้าว
ครับ
ขวัญข้าวนะแหมไอ้เจ้าหมอนี่นี่ต้องยอมรับมันไหว้ครูสวยจริงๆนะครับ
ครับครับ
แต่มันชกนะบางวันเนี่ยมันชกดีเหลือเกินบางวันมันชกไม่เอาเอาเอาประเทศเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าวันดีก็ดี
ครับ
วันไม่ดีก็ตัวใครตัวมัน
ครับ
ครับ
แต่มาเจออย่างแก้วกังวานเนี่ยผมคิดว่านะครับชิงไหวชิงพริบชิงหลักชิงเหลี่ยมกันแล้วนะถ้าแก้วกังวานนะครับวันนี้นะครับขยันสักนิดนะผมว่าแก้วกังวานต้องดีกว่าขวัญข้าวผมให้แก้วกังวานครับ
เลทเปิดอยู่ที่แก้วกลางวันสิบเก้าครับพี่แก้ว
สิบเก้านะแสดงว่ากู้ขี้นะไม่ห่างนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
วันนี้คุณมีชอบใครมีแหวนยังจำนำอยู่
วันนี้จับยามสามตาแล้วครับพี่แก้ว
ดอกเบี้ย ละ
วันนี้จับยามสามตาเอาไปสามแต้มกับหนึ่งกา
คู่ไหนบ้างเทพนิมิตครับแล้วคู่ไหนอีก
เทพนิมิตเทพนิมิตครับ นอกนั้นไม่มีครับนอกนั้น ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับพี่แก้วว่าคู่ชาติชาน้อยกับนนทกิจเนี่ย ถ้าตามเกรดมวยตามฟอร์มมวยเนี่ยอยากจะให้สิบแต้มกับสองกา
ชาติชัยน้อยใช่ไหม
ครับแต่ว่า ค่ายนี้
<laughs> ไอ้ที่แต่นี่เพราะว่าสอประสบโชค
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วก็ประวัติมวยชาติชายน้อยเนี่ยผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
ท่านแฟนๆรายการมวยไทยออนไลน์แล้วก็พี่แก้วครับ
ครับ
ถ้าท่านยังจำภาพชาติชายน้อยชกเนี่ยจะมีเสียงโห่ฮาหรือจะมีเสียงกระแสการเล่นเนี่ย ที่ว่าไม่ไว้ใจตลอด
ครับ
เขาเรียกว่าคลุมเครือตลอด
ชาติชัยน้อยในช่วงหนึ่งที่เขาชกลุกมันมันมารุ่นเดียวกับอะไรนะบรรลือเดช
บลือเดช
ใช่ไหมฮะ
เจ้า
อีกตัวหนึ่ง
เขาเรียกว่า สุรชัยก็คือ
สุรชัย
ซูเปอร์ท็อป
ซุปเปอร์ท็อปนะ
สามตัวนี้ฮะ
ครับครับ
สามตัวนี้เนี่ยเป็นมวยที่เก่งมาก
ครับครับ
และเป็นมวยสู้จริงร้ายกาจเข่าในเหนียวยัดไส้
ครับเหนียวหนึบเลย อ่า
เขาเรียกว่าต่อยเบียดระดับพวกเจ้าพลังทิพย์
ครับ
ต่อยเบียดเจ้าระดับพวกแบบผ่านมวยดีๆมาเยอะฮะพี่แก้ว
ครับครับใช่ครับผ่านมือ
นนทกิจเนี่ยผมดูยังไงก็ไม่ถึงฮะพี่แก้วแต่ว่ามีแต่ว่า
ครับครับ ครับ
ถ้าวันนี้ตั๋วมาสู้
ครับ
ผมให้สิบแต้มกับสองกา
ครับ
แต่ถ้าตั๋วมา
ให้มากกว่าไอ้เจ้าเทพนิมิตอีกนะ
ถูกต้อง
อ๋อ
ถ้าวันนี้มาสู้อย่างเดียวหันหลังเล่น
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่สู้ดูตั๋วดูเกมการเล่นตัวใครตัวมัน
ขึ้นมา เราชี้ไอ้เจ้าชาติชายน้อย
ครับ
แต่ว่าคนก็ค่อยย่องมาถึงห้าสี่รองห้าสี่รองสังเกตการแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เขาเรียกว่าระวังไว้
ระวัง <laughs> น้ำจะท่วมแล้ว
ครับ
ระวังนิดหน่อยนะครับ
ครับครับ
เอาเป็นอันว่านะครับคุณจิ้นนะบอกว่าเทพนิมิตนะแล้วก็ถ้าดูตั๋วดีแล้วก็เข้าที่ชาติชายน้อยนะครับสำหรับผมผมดูว่าเทพนิมิตครับวันนี้มีสิทธิ์หยิบสดนะหยิบสดตรงที่ไหนวะกดหลับกดหล่นก่อนไง
พี่แก้ว
อ่า
ผมบอกให้ฟังนะครับว่าวันนี้เนี่ยเทพนิมิตเนี่ยเป็นมวยเชื่อถือดี
ครับ ครับ
การฟิตซ้อมดี
ครับ
และก็ต้นๆเนี่ยอาวุธรุนแรง
ครับ
เล่นเทพนิมิตเนี่ยมีแต่รับตังก่อน
สบายใจ
สบายใจแล้วก็ออกตัวท้ายๆมั่ง
ครับ ครับ
แต่ส่วนเจ้าชาติชายน้อยเนี่ยวันนี้ผมดูให้สิบแต้มกับสองกา
ครับ
แต่มีแต่นะครับว่าถ้าตัวเงินมาเล่นอย่างนี้ท่านเล่นไปเลย
ครับ
สมมุติว่าขึ้นมาแย่งกันต่อเจ็ดสี่ สองหนึ่ง
ครับ
ห้าสอง สามหนึ่ง
ครับ
อย่างนี้เนี่ยม้วนเดียว
ครับ
แต่ถ้าเจ็ดสี่เหลือสามสองรองเหลือห้าสี่รอง
คือราคาไหลนะคุณต้องระวังแล้ว
เขาเรียกว่าตัวใครตัวมัน
ตัวมันใครตัวมันจะไหลยกไหนก็ตามนะ
ครับ
คือถ้าสมมุติว่าต่อยไปแล้วสามยกก็ยังไหลอีกตรงนี้ต้องระวังแล้วนะฮะ
ครับ ครับครับ
ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะว่า ผมบอกไว้เมื่อวันศุกร์นะ
ครับ
คำว่าสติตั้งสติแล้วจะมีสตังค์นะเรื่องจริงนะฮะอย่างเช่นกรณีที่
ครับ ครับครับ
จิ้นบอกว่าคู่ชาติชายน้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับสติของท่านนะว่าท่านตั้งสติดีหรือเปล่าไม่ใช่เห็นเขาเล่นกันก็เฮ
เขาเรียกว่าอย่างนี้ครับพี่แก้วเขาเรียกว่าอย่าไปเมาสถานการณ์
เออ เออถูกต้อง
อย่าไปเขาเรียกว่าหลงระเริงแล้วก็อย่าไป
ครับ
ลืมตั้งสติอย่างที่พี่แก้วบอกถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ตั้งสติจะมีสตังค์
ครับ
ถ้าไม่มีสติก็ไม่มีสตังค์อันนี้จำไว้ให้แม่นนะครับ
ครับผม ครับ
ครับมวยไทยออนไลน์ของเราวันนี้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดและอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ที่นี่ตรงนี้เวลาเดิมนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้โชคดีทุกๆท่านสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ